มันดูแปลกๆไป
ก็ดีค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ท่าทีในใจของเรานะคะ
ก็ไม่มีตรงไหนที่บอกว่าต้องนมัสการวันอาทิตย์เท่านั้น
อยากจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการมานมัสการในวันเสาร์ค่ะ
อ๋อปกติผมก็นึกว่าการนมัสการอาจจะมีเฉพาะวันอาทิตย์นะครับเนาะแต่ตอนนี้ผมรู้ว่ามีวันเสาร์ผมรู้สึก
ค่ะ
โอเคดีครับผมที่จะได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าในวันเสาร์ด้วยครับผม
แล้วรู้สึกว่าเราไปนมัสการวันเสาร์กับเรานมัสการวันอาทิตย์มันต่างกันไหมคะ
ผมคิดว่าไม่ต่างกันครับถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์เราก็ได้พบปะกับพระเจ้าเหมือนกันไม่เหมือนนะครับ
ค่ะโอ้ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการมานมัสการรอบวันเสาร์ค่ะ
รู้สึกว่าการนมัสการวันเสาร์ใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเราได้ใช้เวลาร่วมกันในเวลาก่อนที่จะวันอาทิตย์ เพื่อที่เราจะไปใช้อย่างวันอาทิตย์เนี่ยเราอาจจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกับครอบครัว แต่ว่าวันเสาร์เนี่ยเราก็มาอยู่กันที่โบสถ์อย่างเงี้ยค่ะเหมือนได้ทำกิจกรรมกับที่โบสถ์
ก็คือรู้สึกแตกต่างกันไหมคะระหว่างการนมัสการวันเสาร์กับนมัสการวันอาทิตย์
เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าความรู้สึกในโบสถ์เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
เอเมนก็มาหาพระเจ้าเหมือนกันใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ คิดยังไงปกติคริสเตียนจะไปนมัสการวันอาทิตย์ใช่ไหมคะแต่ว่านี่เรามีรอบนมัสการวันเสาร์ด้วย
มันก็ต่างดูมันดูแปลกๆไปวันนี้ครับ
โอเคค่ะ แปลกแปลกยังไงคะตอบได้ไหม
ก็คือแปลกปกติเขาจะไปในวันอาทิตย์แต่อยู่ๆเนี่ยมัน นมัสการวันเสาร์ก็เพิ่งรู้ว่ามีนมัสการวันเสาร์ด้วยคือวันเสาร์
ค่ะโอเคขอบคุณพระเจ้าค่ะก็วันนี้มีคำถามว่ารู้สึกยังไงกับการมานมัสการวันเสาร์บ้างคะ
เพราะว่า จัดขึ้นวันเสาร์นี่ก็ดีนะครับ เพราะว่า คนที่ไม่ว่างในวันอาทิตย์ ก็สามารถจะนมัสการในวันเสาร์ได้
ค่ะ
เราสามารถที่จะ เลิกงานตอน 5 โมงเย็นมานมัสการได้ตอนทุ่มครึ่งนะครับ ก็ไม่ดึกเกินไปด้วยนะครับ
ไหมคะว่าเราไปนมัสการวันเสาร์กับเรานมัสการวันอาทิตย์เนี่ยเราได้รับพระพรเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันเลยค่ะ อยู่ที่ท่าทีในใจของเรานะคะ เข้าหาพระเจ้าได้ทุกวันทุกวันเลยค่ะไม่ต้องเฉพาะวันเสาร์หรืออาทิตย์นะคะตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์หรือไม่ว่าวันไหนนะคะเราก็สามารถเข้าพบกับพระเจ้าได้เสมอนะคะ แต่ว่าการมาคริสตจักรนะคะ ก็เป็นการหนุนใจนะคะ ให้มาพบกับพี่น้อง เข้ามาพบกับบรรยากาศเนี่ยค่ะในคริสตจักรนี้นะคะ
เอเมนก็คือไม่สำคัญว่าวันไหนใช่ไหมคะ แต่สำคัญว่าวันนั้นเรามาหาพระเจ้าถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกแตกต่างไหมคะ ระหว่างเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเรามานมัสการวันเสาร์กับนมัสการวันอาทิตย์ต่างกันไหมคะ
ก็ไม่ต่างค่ะ เพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยมีทำงานตอนกลางวันใช่ไหมคะ วันเสาร์ก็เป็นรอบเย็นค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก แล้วก็อยู่ในเมืองด้วยอย่างนี้ค่ะ ก็จะสะดวกด้วยค่ะ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าการนมัสการวันเสาร์ไม่ได้ผิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ผิดค่ะ เพราะว่า หลักการพระคัมภีร์ก็ไม่มีตรงไหนที่บอกว่าต้องนมัสการวันอาทิตย์เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกยังไงกับการมานมัสการวันเสาร์บ้างคะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าส่วนตัวก็อยากที่จะพักผ่อนวันอาทิตย์
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าวันเสาร์เป็นวันที่ดีมากค่ะ ที่ได้มาโบสถ์
ค่ะแล้วรู้สึกว่าการนมัสการวันเสาร์กับการนมัสการวันอาทิตย์ต่างกันไหมคะ
ส่วนตัวคิดว่าต่างนะคะ เพราะว่าพอเป็นวันอาทิตย์ปั๊บเราจะรู้สึกว่ามันคือครึ่งครึ่งวันที่เราพักผ่อน ก็เลยรู้สึกว่าให้วันเสาร์ทีเดียวไปเลย แล้วก็วันอาทิตย์ได้พักเต็มที่อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าวันเสาร์โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ลินรู้สึกยังไงบ้างกับการมานมัสการวันเสาร์ค่ะ
พอดีเราก็ได้ทราบมาว่าในคริสเตียนของเราอะค่ะก็มีนิกายอื่นที่เขาไปมีวันสบาโตเป็นวันเสาร์แล้วก็เขานมัสการในวันเสาร์ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคนที่แบบไม่มีเวลาว่างในวันอาทิตย์อะค่ะ
อ๋อโอเคก็ไม่ได้รู้สึกว่าการนมัสการวันเสาร์หรือว่านมัสการวันอาทิตย์เนี่ยแตกต่างกันใช่ไหมคะ
คิดว่าไม่ได้แตกต่างค่ะเพราะว่าคือจุดมุ่งหมาย เดียวของเราก็คือไม่ว่าจะเป็นนิกายไหนก็คือ การนมัสการพระเจ้าค่ะ
โอ้ขอบคุณพระเจ้าค่ะถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับรอบนมัสการวันเสาร์บ้างคะ
ตอนแรกก็แปลกๆค่ะเพราะปกติคริสเตียนก็ต้องไปโบสถ์แต่วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะตั้งแต่เด็กนี่ก็ไปโบสถ์วันอาทิตย์มาตลอดเลยแต่ว่า
ค่ะ
พอด้วยกันที่แบบพอเราไม่ว่างวันอาทิตย์เนี่ยทีนี้
ค่ะ
เราก็เลยแบบไม่มีเวลามาหาพระเจ้าเลยกลายเป็นว่าเราก็ห่างพระเจ้าออกไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้คือโบสถ์มีการนมัสการรอบค่ำก็คือให้เราได้กลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งก็เลยโหเป็นโอกาสที่ดีมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในตอนเช้าวันอาทิตย์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วระหว่างนมัสการรอบวันเสาร์กับนมัสการวันอาทิตย์เรารู้สึกแตกต่างกันไหมคะ
เหมือนกันเลยนะคะเพราะว่าอยู่ในก็พบพระเจ้าเหมือนกัน
โอ้เอเมนขอบคุณค่ะ ถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างกับรอบนมัสการวันเสาร์คะ
สำหรับใบพานนะคะก็ที่ชอบนมัสการเพราะว่า ตัวเองมีเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์คือไม่มีเวลาค่ะเพราะว่าได้รับใช้
ค่ะ ค่ะ
ทำกับข้าวให้ทางโบสถ์ก็เลยสะดวกที่จะมาวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกแตกต่างกันไหมคะระหว่างมานมัสการวันเสาร์กับนมัสการวันอาทิตย์
ค่ะอ๋อคือไม่แตกต่างเพราะว่า ไม่ว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้สัมผัสพระเจ้าแล้วก็ได้เจอพระเจ้าทุกรอบแล้วก็ทุกครั้งแล้วก็ได้เจอพี่น้องที่น่ารัก
โอ้เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับการนมัสการพระเจ้าของคริสเตียนในวันเสาร์นะคะ เชื่อว่าเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราให้ความสำคัญกับวันสะบาโตอยู่แล้วเนาะคือพระเจ้าเนี่ยต้องการให้มี1วันใน1สัปดาห์นะคะ ที่เราได้เข้ามาพักสงบฝ่ายวิญญาณกับพระองค์ที่เราได้เข้ามานมัสการพระองค์แล้วก็ใกล้ชิดกับพระองค์เนาะเหมือนกับการที่เราได้เข้ามาชาร์จแบตเพื่อที่เราจะได้มีพลังกลับไปต่อสู้กับภาระปัญหาต่างๆนะคะ หรือทำการงานฝ่ายโลกต่างๆในอีก6วันที่เหลือนะคะ ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าเนาะซึ่งในยุคสมัยปัจจุบันนะคะ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ยิ่งโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตของเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะพี่น้องหลายคนเนี่ยก็ทำงานเป็นกะนะคะแล้วก็หลายคนก็ทำงานโรงแรมนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะมานมัสการพระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์ได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงปรับรอบนมัสการเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของพี่น้องในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็สำหรับพี่น้องบางคนที่ติดภาระหน้าที่หรือจะต้องทำงานในวันอาทิตย์นะคะเพื่อที่เขาเนี่ยจะไม่ขาดซึ่งการนมัสการพระเจ้านะคะอย่างน้อย1วันใน1สัปดาห์ที่เราจะได้มาพักสงบฝ่ายวิญญาณแล้วก็ใกล้ชิดกับพระเจ้าจริงๆเนาะดังนั้นเราก็เลยจัดให้มีรอบนมัสการพระเจ้าในคืนวันเสาร์นะคะที่ A2 Bypass ของเรานะคะรอบนมัสการเริ่ม 1 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องนะคะทุกคนเลยนะคะการมาใกล้ชิดกับพระเจ้าไม่ว่าจะผ่านการนมัสการหรือการที่เราจะมารับพระพรร่วมกันผ่านพระวจนะของพระเจ้าผ่านอาจารย์ที่มาเทศนาเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณของเราทั้งนั้นเลยนะคะก็ขอให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นความสำคัญของการที่เราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากพระพรฝ่ายวิญญาณแล้วเนี่ยเราก็ยังได้มาหนุนใจอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันได้มาเจอกับพี่น้องเยอะแยะเลยทักทายพูดคุยนะคะก็เชื่อว่า community ของคริสเตียนเนาะสังคมคริสเตียนเป็นสังคมที่น่ารักและเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะคะอย่าอยู่คนเดียวนะคะท่านมีพระเจ้าและท่านก็มีพี่น้องที่รักในพระคริสต์อีกเยอะแยะเลยที่พร้อมที่จะคอยช่วย support หนุนใจแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องค่ะ